บ้านละแพ็คครับ นี่เราน้ำมาบริจาคครับ ทำไมเราถึงมาบริจาคครับ ก็อยากช่วยเหลือ คนบางทรายด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกรอบ
อ๋อครับผม นี่เราน้ำมาบริจาคครับ เอาของมาเยี่ยมเพื่อนซอย57ไงฮะ ใช่ไหม มาเยี่ยมเพื่อนนะ แล้วเราอยู่ซอยไหนกันครับเนี่ย อ๋อ กลัวเพื่อนมีอะไรกินเลยเอาของมามอบให้ ยกไปเลยยก มีเพื่อนแท้นะเนี่ย
หมดยังครับ อ๋อ ช่วยยก อยู่ในซอยไหม อยู่ในซอยไหม
ไม่ ตรงนี้ที่มาเนี่ยเพื่อเขาจากเขาร่วม
เขาจะมาจ่ายตรงนี้ก็ได้แล้วคนทำงานอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีการบอกกัน
คือเท่าที่เมื่อวานที่คุยกับทางอำเภอเขาช่วยกันเขาบอกว่าเขาสั่งให้
อันนี้ตรวจยังครับเนี่ยตรวจยังฮะ
ตรวจคนแล้วค่ะ ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะปูเขานะจ้ะ นี่ตึ๊กโรงเรียนตึ๊กประมาณบ้านบ้าน
มีไหมอ่ะตอนนี้ของเขาก็ เพราะเดี๋ยวน้ำกำลังมาอีก300
เขาจะมาจ่ายตรงนี้ก็ได้แล้วคนทำงานอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีการบอกกัน
คือเท่าที่เมื่อวานที่คุยกับทางอำเภอเขาช่วยกันเขาบอกว่าเขาสั่งให้
อันนี้เอาน้ำไปกี่แพ็คครับ
350ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ซอย 57 บางทรายเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ ของเราประชาชนที่อยู่ใน ซอยนี้นะครับเป็นแรงงานต่างด้าวก็อยู่ประมาณ200กว่า300นะ
ครับ ครับผม
ก็ช่วงนี้เราปิดกั้นเขาไม่ออกไปไหนก็อาจจะมีกระทบ ความ เดือดร้อนบ้างครับแต่ก็ต้องช่วยกันนะครับเพื่อส่วนรวม
ครับ
นี้ถ้ามันก็อาจจะขลุกขลักเรื่องอาหารการกินหน่อยนะครับแรกๆใหม่ๆเดี๋ยว ตอนนี้ทางเทศบาลเราก็ได้มีงบตั้งขึ้นมาช่วยเหลือแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งนะฮะถ้าผู้มีจิตศรัทธา ทั่วไปถ้าต้องการจะมาร่วมบริจาคก็ขอเชิญนะครับ
มาจัดได้ที่ไหนครับ
มาที่นี่ได้เลยครับที่ปากซอยหรือเทศบาลบางทรายก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยรับของอยู่นะครับ
ครับ คน200 300คนนี้ไม่สามารถออกไปไหนเลยใช่ไหมฮะ
ออกไปได้เลยครับ เราต้อง
กี่วันครับ
14 วันตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ10 11 วันนะครับ11 วัน